สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็มาพบกับ Isuzu ที อาร์ คันนี้นะครับ มีปัญหา เรื่องเกี่ยวกับความร้อนนะครับ ความร้อนขึ้นนะครับ เลยกึ่งกลางนะครับ ตอนนี้ผมที่เช็ควาล์วน้ำตรงนั้นไม่มีวาล์วน้ำแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่าหม้อน้ำตันนะ ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาผม แล้วก็ บอกผมว่าหม้อน้ำตันให้ล้างหม้อน้ำนะ นี่ก็เป็นหม้อน้ำมันนะครับ ผม ได้ถอดมาทำการล้าง และสรุปว่าถอดออกมาเนี่ยมันไม่ตันสักช่องเลยนะพี่ๆมันไม่ตันเลย แต่ว่า มันมีแถวเดียวนะครับ มันมีแถวเดียว ผมคิดว่ามันน้อยเกินไปนะ แต่ถ้ามันน้อยเกินไปเขาจะผลิตออกมาทำไมนะ อันนี้ก็ มันก็น่าคิดนะ ถ้าว่ามันน้อยเกินไประบายไม่ได้เขาจะผลิตมาขายได้ยังไง สรุปผมคิดว่าปัญหานี้มันเกิดจาก ตายน้ำตื้นนะครับ ก็คือ สายพานไดชาร์จเนี่ยมันหย่อนนะครับ มันหย่อนมากแล้วเวลาเราเร่งเครื่องอ่ะไอ้พัดลมอ่ะมันก็หมุนหมุนไม่แรงนะครับ หมุนไม่แรงทำให้ระบายความร้อนไม่ดีนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่สายพานพี่ๆลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเป็นที่อะไรนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ด้วย